สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 今日嚟炒腸粉俾大家睇。วันนี้จะมามาผัดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดมาก๋วยเตี๋ยวหลอดแพงมากเลยนะคะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เป็นเส้น เส้นยาวๆนะคะ เรามาตัดให้มันสั้น呢個腸粉我剪咗㗎，剪咗短啲啊，要嚟炒嘅。อันนี้เป็นน้ำพริกเผาที่ทำเองนะคะ คือไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะ ผัดใส่ไข่แล้วก็ในน้ำพริกเผาเนี่ยมีอ่า มีกุ้งแห้ง แล้วก็มีหอยเชลล์แห้งที่เราตำตำเป็นน้ำพริกเผาที่ผัดไว้นะคะ ก็จะมาผัดอ่ากับก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ เข้ากันนะอร่อยมากอ่าส่วนน้ำพริกเผาเนี่ยที่ทำเนี่ยรสชาติมันเหมือนกับซอส เอ็กซ์ โอ นะคะ คล้ายๆซอส เอ็กซ์ โอ นะคะ อร่อยมากเลยจะผัดเข้ากันกับอ่าก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ส่วนผสมก็จะมีอะไร ก็จะมีถั่วงอกแล้วก็จะมีกุ้ยช่ายเหลืองนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ ไม่ใส่อะไรมากมายนะคะ ผัดง่ายๆนะคะ呢度有誒黃膠菜同埋啲芽菜，有一隻雞蛋，炒好簡單㗎。有腸粉啦，呢度辣椒自己整㗎，啲辣椒自己炒嘅嚇，自己整嘅辣椒辣椒醬，有蝦米，有蝦米碎呢度蝦米同埋乾瑤柱嘅，要嚟炒呢個腸粉，佢就用好似呢個 X O 醬啊，好好食㗎，要嚟炒腸粉 OK。เรามาทำกันเลยนะคะ 放啲油落去，ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันไม่เยอะน้ำมันนิดหน่อย จากนั้นเราจะใส่ไข่เข้าไปก่อนก็มาฟองที่ตานเลยเช้าเช้าเลยอ่ะใส่ไข่เข้าไปหนึ่งลูกแล้วก็ตามด้วยผัดก๋วยเตี๋ยว ผัดก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดแพงมากเลย ใส่ไข่เข้าไปนะคะ ฟองนี้จะตานเลยอันนี้อาหารเช้านะคะ ทำเป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะ จากนั้นก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวหลอดเข้าไปเลยจ้ะ ผัดก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อนนะคะ ฟองที่เฉียงฟันเราเฮ้ยจิ้นจิ้นค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่มันมีหลายชั้นนะคะเขาม้วนแล้วมันมีหลายชั้นก็ ทอดประมาณสักสองนาที เช้าตายก่อนเหลิมขั้นจงจ่อยาวเลยใช่ไหม ตรงอ่ะ พริกไทย จิ้วฝัน ใส่น้ำพริก น้ำพริกเผาที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไป ผัดเลยจ้า ฟองที่หลักจิ้วอะไรเช้าจะหลักจิ้วฟองเหรอให้เช้ายะเช้าเคยเต้ายะเต้าเคย โอแรงอะ สวยงามนะคะ ฟองที่ซิวๆโหยาว ปูนกัน ใส่น้ำหอยซอสหอยนางรมประมาณครึ่งช้อนเพราะว่า นิดเดียวไม่เยอะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลก็ช้อนเดียวเพราะว่ามันไม่เยอะนะคะมันนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนฟองที่ยะกั้นทองเราเลย ใส่ซีอิ๊วนิดนึงซีซีเสียวละ น้ำมันงานิดนึงซิวซิวมายาว ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะซีซิวโหลเช่า โอเค ผัดเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปจ้ะ ใส่ผักลงไปได้เลยนะคะ ผัดเลยจ้า ง่ายๆนะคะผัดก๋วยเตี๋ยวหลอด ผัดให้แห้งเลยจ้า ผัดแค่นี้เองจ้ะแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ โอเคขอชิมก่อน ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อยมาก โอ้เสร็จอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะ โอ้เสร็จอ่ะ ผัดให้แห้งก่อนนะคะ โอเค ผัดประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ผัดก๋วยเตี๋ยวหลอด อาหารตอนเช้านะคะ ผัดง่ายๆ โอกาสตาลนะเช้าเต้าโอกาสตาล กับที่โจชานเสร็จกันละ ก็จะได้อาหารเช้าแล้วนะคะ อาหารเช้าง่ายๆจ้ะ ผัดแค่นี้ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเรื่องมากนะคะ ผัดก๋วยเตี๋ยวหลอดอร่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ นี่จ้า วันนี้นำเสนออาหารเช้าง่ายๆ ผัดก๋วยเตี๋ยวหลอดจ้า ไม่ต้องไปใส่เครื่องเยอะแยะอะไรนะคะ ผัดแค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ ขอบคุณทุกอ่าสำหรับการรับชมนะคะ ต่อแจแต่กาเซาไทยละจอยกินไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า